เลิกอายแล้วชีวิตดีขึ้นจริงหรือมาไขข้อข้องใจกันคำกล่าวที่ว่าเลิกอายแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนั้นเป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้จากประสบการณ์ของหลายๆคนค่ะการที่เราสามารถก้าวข้ามความอายไปได้นั้นจะเปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมการแสดงความคิดเห็นการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆหรือแม้แต่การตามหาความฝัน และทำไมการเลิกอายถึงสำคัญ หนึ่ง เพื่อเพิ่มโอกาสในการเติบโตการกล้าแสดงออกจะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพบเจอประสบการณ์ที่หลากหลายและพัฒนาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น สอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีการไม่กลัวที่จะเข้าหาคนอื่นจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงและคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น สาม เพิ่มความมั่นใจในตัวเองเมื่อเราทำอะไรสำเร็จจากการก้าวข้ามความอายไปได้ก็จะส่งผลให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สี่ ลดความเครียดการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวจะทำให้เรารู้สึกเครียดและกดดันแต่การเปิดใจและพูดคุยกับคนอื่นจะช่วยให้เราคลายความเครียดได้แล้วเราจะเลิกอายได้อย่างไร หนึ่ง เริ่มจากสิ่งเล็กๆลองเริ่มจากการทำสิ่งที่ทำให้เราสบายใจเล็กน้อยเช่นการทักทายคนแปลกหน้าหรือการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม สอง ฝึกฝนตัวเองการฝึกฝนตัวเองให้กล้าแสดงออกอยู่เสมอจะช่วยให้เราค่อยๆชินและมั่นใจมากขึ้น สาม คิดบวกการคิดในแง่บวกจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว สี่ หาแรงบันดาลใจการหาแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จจะช่วยให้เรามีแรงผลักดันให้ก้าวต่อไป และข้อที่ห้า ขอความช่วยเหลือถ้ารู้สึกว่าทำคนเดียวไม่ไหวก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญได้การเลิกอายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพียงแค่เราตั้งใจและพยายามฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะ